สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่น Jugglers Box ตัวนี้นะครับ เป็น โปรโมชั่น ชุด costume เริ่มวันที่ เจ็ด ตุลาก็คือเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็สิ้นสุด ยี่สิบ ตุลา ระยะเวลาก็ประมาณ สิบ สิบสาม วันนะ ประมาณ สอง สัปดาห์แล้วกัน เอาล่ะในนี้มีอะไรพิเศษบ้าง หนึ่ง ก็คือแพ็กเกจชุดนักมายากล นะครับ สอง ก็คือของใหม่เลย หินสกินนักมายากล ไปดูก่อน อันนี้ตัวอย่างเซตนักมายากล อันนี้ตัวอย่าง สัตว์เลี้ยงนักมายากลตัวน้อย ส่วนนี้เป็นสัตว์เลี้ยงทรงพลัง แล้วก็นี่ตัวอย่างหินสกินนักมายากลก็คือ ก็ไม่แน่ใจนะครับ มันจะเป็นออร่าวนๆอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็อันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแฟชั่นก็แน่นอนครับ ชุดมายากลนั่นแหละกับ หินนะครับ หินสกินนักมายากล แล้วก็ อาวุธลวงตานะครับ ที่ จัดว่าสวยเลย นะ วิธีเล่นสนุกนะครับ เปิดกล่องมนตรา ก็จะเสียครั้งละ หนึ่งหมื่น ไดมอนด์ นะครับ แล้วจะมีโอกาสได้รับของตามนี้ หากผู้เล่นได้รับชุดแพ็ค ชุดนักมายากล และหินสกิน นักมายากลอันทรงเกียรติ จะต้องกดรับด้วยในระบบระบบส่งของขวัญ นะครับ สามารถส่งได้ พูดง่ายก็คือ ไอของพวกนี้เวลาได้มา น่าจะอยู่ใน item box นะครับ น่าจะอยู่นี้ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้สองอันเนี้ย ผมว่าน่าจะอยู่ในฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันส่งของขวัญ นี่เห็นไหม แล้วส่งให้เพื่อนได้ อ่า นั้นถ้าใครดวงดี กูก็สามารถส่งมันให้เพื่อนได้ ได้เยอะกว่าหนึ่ง ดังนั้นมันก็ถือว่าเป็นการไม่เสียเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้ซ้ำๆ งั้นมาดูดีกว่าว่า ผมจะสอยมาได้ไหม ไอชุดนักมายากลกับหินสกินเนี่ย กรุ นะครับ หินเป็นลูกขั้นสูงหก ของในนี้ก็ ลูกขั้นสูง เอ่อ ถ้าอยากจะคุ้มๆก็คงต้องหวังแพ็กเกจใหญ่นะครับ พวกกุสิบ หินเป็นรูปแปด คริสตัลวิญญาณห้า นะครับ แล้วก็วิญญาณซาวา กับหินพิทักษ์ทะเลสาบ ท่านี้ก็คือก็ขาดทุนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ช่างมันเถอะ ยังไงก็เป็นกาชานะครับ มาลุยต่อดีกว่า หินพิทักษ์ทะเลสาบสิบอ่านี่โอเค กรุห้า กรุห้า กรุห้ากรุนี่คือ ต่ำสุดแล้วอะ วิญญาณซาวาสิบโอเคนะครับผมกำลังขาดวิญญาณซาวา กรุห้า หินเป็นลูกขั้นสูงหก กรุพิศวงห้า กรุห้า กรุห้า นี่เขาจะให้ผมทำตรามังกรใหม่ใช่ไหม คือ โอ้โห สงสัยได้ทำตรามังกรทรงพลังอันใหม่แต่เหรียญแมวยังขาดอยู่เลยครับ จริงๆเปิดกล่องมนตานี่ให้เป็นเหรียญแมวได้ไหม เหรียญแมวสิบเหรียญเหรียญแมวยี่สิบเหรียญ กรุห้ารัวๆครับรัวๆคริสตัลวิญญาณโฮมุนห้าโอ้โอเคนะครับคริสตัลวิญญาณโฮมุน อันนี้คริสตัลวิญญาณโฮมุน กรุห้า หินเป็นลูกขั้นสูงหก กรุห้าเดี๋ยว ผมว่าออกยากนะ หินเป็นลูกขั้นสูงหก กรุพิศวงสิบ กรุห้า หินลูกสูงหก จริงๆอื้อหือ น่าจะมีการันตีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ วิญญาณซาวาก็ออกยากนะครับ ก็เอามาใช้ตีบวกบนตัวแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับดูรายการของว่าได้อะไรบ้าง เช็คจากตรงนี้นะฮะจะง่ายสุดนะครับ ได้กลุ่มพิศวงมาหนึ่งร้อยสิบห้าวิญญาณซาวาสิบหินพระเทศาบสิบคริสตัลวิญญาณฮงมุนสิบหินบรรลุขั้นสูงสามสิบโอ้โหได้มาเยอะเลยนะแต่อันนี้เอาไปบวกแป๊บเดียวหมดนะครับ เบ็ดเสร็จเมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่ สามแสนไดมอนด์นะครับก็ประมาณ สามแสนสามพัน สามพันบาทหรือถ้าเติมผ่านแม่คงแม่ค้าก็ เหลือสักสองแสนสอง สองแสนกว่าๆนะครับสองแสนห้า สองแสนหกประมาณนี้นะครับ เอ่อเรทคงไม่ต้องพูดถึงนะครับเห็นเห็นกันอยู่ว่าได้อะไรมาบ้าง ถ้าคนอื่นได้อะไรบ้างบอกผมด้วยนะ ผมคือผมไม่รู้ว่าผมดวงสำหรับแพ็กเกจนี้ดวงมันกุดหรือว่า หรือว่าอะไรนะครับ แต่ผมว่าออกยากเกินนะ สาม สามสิบครั้งนี่ไม่ได้แตะ สามแสน สามแสนแขนไม่ได้จับนะครับ โอเค ช้ำๆกันไปนะครับ ขอบคุณมากที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ